รีวิวสั้นๆกับอนงค์สองละกันครับ เอาแบบเร็วๆเลย หนังภาคนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับหนังภาคเสริมจากภาคแรก ที่จะคอยอุดรอยรั่วและคำถามต่างๆจากภาคก่อน กับการพาเราเนี่ยไปดูอดีตชาติของโจและอนงค์ ที่ภาคที่สองนี้ เน้นไปที่การเล่าเรื่องเพิ่มน้ำหนักของดราม่ามากขึ้น ความตลกมุกต่างๆอาจจะลดลงพอสมควรครับ แต่ในแง่ของ part อารมณ์ยังคงทำได้ดีมากๆ นั่งดูยิ้มๆกันอยู่เนี่ยอาจจะซึ้งไปเลยก็ได้ อย่างไรก็ดีครับ ใครที่อยากมาดูไวบ์ความน่ารัก มุกคมๆในภาคนี้เนี่ยอาจจะผิดหวัง เพราะภาคนี้เน้นไปที่อนงค์กับโจอย่างเดียว องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันเลยยังไม่ได้กลมกล่อมเท่าภาคแรก จริงๆเนี่ยภาคสองอาจจะไม่ควรเรียกว่าภาคสองนะครับ ควรเรียกว่าเป็นภาคเสริมทางเลือกเสริม หรือเป็นอีกหนึ่ง multiverse ก็ได้ ต้องบอกว่ามันมีความเป็นไซไฟแบบหนังอย่าง Butterfly Effect ด้วย แต่ก็ยังคงความน่ารักเบาๆตามสไตล์ของอนงค์เอาไว้ และก็ได้หาทางลงที่สวยงาม ระหว่างโจและอนงค์จนได้ สรุปเลยก็คืออนงค์สอง สามสี่ชาติเนี่ยยังค่อนข้างที่จะสนุก แต่ก็อาจจะไม่ได้ขำขันและกลมกล่อมเท่าภาคแรกครับ แต่ในแง่ดราม่าถือว่าอนงค์สองสอบผ่าน พร้อมกับการแสดงอันน่าจดจำของโบเมลดา ที่ต้องรับบทที่แตกต่างกันไปสามชาติเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆครับ